ครับทดสอบความคมของมีดเล่มนี้นะครับ โดยช่างนิรันดร์นะครับ ใบยาวนะครับอยู่ที่ 13ถึง14 นิ้วนะครับ สันหนาที่ 7มิลลิเมตรนะครับ ใบกว้างนะครับอยู่ที่ 2.8 นะครับผม ลองไม้ไผ่แห้งดูนะครับ ลองดูนะครับ เอาลองอีกตาหนึ่งนะครับผม ตาไม้นะครับ แข็งๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ลองตัดกระดาษดูนะครับ ครับมีดเล่มนี้นะครับ ตีขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะครับผม ชุบแข็งนะครับด้วยบ่อเกลือนะครับ อยู่ที่ 600 นะครับผม ขอบคุณครับ